ครับจุงกระไม่เอาบองประโอนกรุ๊ปคะแนนแซมไซทุกคนนะครับที่กำลังรับชมช่อง YouTube ของคนเลี้ยงช้างลำเพลิน OFFiCIAL นะครับผมสำหรับตอนนี้นะครับ ผมก็ได้ทำตามสัญญาแล้วนะครับผมตามที่ ยอดคนชมไลฟ์สดทะลุหมื่นนะครับผมฮะ ทะลุเป้านะครับคือหมื่นแตกนะครับตอนนี้ผมก็ ตัดผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสั้น นะครับหลังจากที่ผมยาวมาดนนะครับตอนนี้ก็ ผมสั้นนะครับ ผมยาวมาเป็นแรมปีนะครับผมปล่อยมาเป็นปีนะครับแล้วก็ตอนนี้ถึงเวลาตัดสั้นนะครับ พี่น้องนะครับขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะครับผมที่เข้ามาชมทาง Facebook ด้วยนะครับผมมาติดตามทาง Facebook มันจะเป็น YouTube นะครับผมทางช่องคนเลี้ยงช้างนะครับแล้วก็เข้าไปให้กำลังใจคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์นะครับ ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีมากเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ติชมอะไรก็แล้วแต่นะครับผมน้อมรับด้วย ความยินดีนะครับแล้วก็สิปรับปรุงแก้ไขนะครับสำหรับส่วนไหนที่ยังบกพร่องและยังไม่ดีนะครับ ตอนนี้นะครับไม่ได้มาตัดผมแค่ผมคนเดียวผมมาตัดแล้วกลับไปอาบน้ำนะครับแล้วก็ผมไพ่คนหนึ่งมากนะครับ อยู่ข้างหลังผมครับเนี่ย อ้าวหวัดดีก่อน
สวัสดีครับ
นี่นะครับ อาจารย์แม็กกี้นะครับเล่นคีย์
กราบสวัสดี
ดี
โอ้
ว่าหันเล่นคีย์บอร์ดอยู่ดีๆครับก็เลยไปลากมาตัดผมก่อน มาโกนหัวมาแถวหัว
อืม
นะครับมาบวช
โอ้โห ก็จะให้คอมเมนต์ในช่องใหญ่อยู่ว่าบวชให้แม็กกี้สักอาทิตย์หนึ่งหน่อยนะ
นี่ นะครับเรา
อย่าว่าถอคอยถือศีลบ่ได้
สินอดนี่แล้วเลยเนาะ
โอ้ยแล้วเลย
ครับ แล้วก็สำหรับพี่น้องทุกคนนะครับที่กำลังรับชมกันนะครับก็อย่าลืมนะครับให้กำลังใจกับพวกเราด้วยนะครับบ้าแสงคือจ่าแถวนี้พี่น้องเอ้ย อย่าลืมเป็นกำลังใจนะครับให้กับแม็กกี้นะครับตอนนี้แม็กกี้รอคิวอยู่นะครับ
ครับ หาคิวหาคิว
สำหรับด้านในนะครับ
แต่เลยเพิ่นซ้อมอยู่แต่ว่าขออนุญาตอาจารย์หินออกมาก่อน
แมนครับ
วางหันเพิ่นซ้อม
นี่ ครับเราเมื่อนี้นะครับผมจะเป็นการโชว์แบบไหนนะครับพี่น้องรอติดตามเมืองเด้อในรายการ ไลฟ์สดลำเพลินออนไลน์นะครับผมในต้นฉบับ
ที่แรกข่อยนึกว่ามันสิวันที่สองนะ
ลำเพลินวิทยา ยังเกาะ
ที่แรกข่อยนึกว่ามันสิหมื่นแตกวันที่สองเลย
โอ้ยก็บ่ว่าแล้ว
วันที่ 10 18
เนาะ
คิดว่าวันที่18มันสิเป็นหมื่นขึ้นจังซี่นะ
แมนตอนแรกก็คิดว่าจังซั่นเด้
เพราะว่าเขาไล่มาแต่ละเทื่อนี่
นึก
คันประมาณมือแรกนี่สิอยู่ประมาณ6-7 พัน
แมนครับ
8,000มือที่สองประมาณ9,000
แมนครับ อันนี้มื่นแตกตั้งแต่มือแรกเนาะ
แม่น
ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับผมสำหรับพวกเรานะฮะแล้วก็ได้เปลี่ยนลุคใหม่โฉมใหม่ <laughs> นะครับ
เมื่อวานกับฝนบ่ตกเนาะ
แมนครับ
อู้เล่นได้ม่วนแฮงเมื่อวานฝนบ่ตก
แมน อารมณ์แบบสุดยอดเลยเนาะเล่นเมื่อวานเนี่ยโอ้เป็นตาเต้นนะห้านขนาดครับพี่น้องนะครับ
อู้อยากเต้นอีหลีเด้
ครับ
อันเจ้าของกันบ่ได้เล่นนี่สิลุกไปเต้นอาหารเลยว่าซั่นตั่วมันม่วน
ครับ นี่แหละครับผมฮะตอนนี้รอคิวนะครับผมฮะแล้วก็คิวใกล้สิแล้วแล้วนะครับผมแล้วก็พี่น้องนะครับรอเบิ่งนะครับอาจารย์แม็กกี้สิแท้หัวนะครับโอเคครับ คิวกำลังใกล้จะแล้วครับผมฮะอ้าวตอนนี้นะครับไปเบิ่งอาจารย์แม็กกี้แท้หัวเลยครับไปครับ ให้แล้วแล้วครับไปแม็กกี้เฮา
เอาล่ะติ
แล้ว รอบแม็กกี้ได้นี่
โอ้ยยาวเลยบาด
ว่าพาแม็กกี้มายาวครับผม
ถอดเกียร์ป่ะ
หัวโลนโกนใหม่ๆจับขี้ไก่มาใส่หัวโลน
เฮ้ย อย่าสอดกลับมา
โอเคครับผม
ไลฟ์สดพร้อม
นี่
เพิ่นถ่ายคลิปตัวครับจังหน่อยแก้เสีย
เย้ โชว์กล้ามบ่
ระวังระวังระวัง
โชว์กล้ามโชว์โกเอานั่ง
นั่งขึ้นขึ้นนั่งขึ้นนั่ง
เอานั่ง
สตาร์ทเคียงได้บ่ครับเนี่ย
โอ้
เออ
นี่
บ่ใช่
โกนขาวๆเลยวะเอาปัตเตอร์เลียนโกนหรือ
โกนแถออกเบิดเลยแถออกเบิดเลยครับหัวโหลดเลยครับ
เอามีดโกนหรือเอาปัตเตอร์เลียน
แบตเตอเลียนเนาะเมื่อกี้เรื่องไหน
ปัตเตอร์เลียนไทยเลยเนาะ
แบตเตอเลียนไทยเลย
โอเค
รวดเร็วแบบรวดเร็ว
แบบรวดเร็วงานด่วน
รวดเร็วนี่นะครับ โอ้แม็กกี้สู้ๆ เฮามัน ไอ้ยังก็
เลือด
กษัตริย์ตัดแล้วไม่คืนคำเนี่ย
ใช่แล้ว
เลือดนักสู้
เรามันลุยอยู่แล้วเราต้อง
เรามาสายลุย นะครับตอนนี้ แม็กกี้ แม็กกี้กำลังซ้อมอยู่เลยดึงมาตัดผมเดี๋ยวบ่มีเวลาพามาตัดนะครับพี่น้อง
เพราะว่ามื้อแลงสร้างเพิ่นก็สิปิดร้านแล้ว
นะครับ เอามาแรกนี่ไพสิเป็นกำลังใจให้ครับแม็กกี้ครับผมฮะก็ได้เลยนะครับ นี่
ครับ เอาหมายเลขบัญชีบ่ครับ
ว่าไปว่ามาเลยมาเลยมาชี้เพื่อพี่น้องเล่าอัน
9860292205นายกิจการเมืองดาธนาคารกรุงไทยครับ
นี่
เออ
แบบนี้ไทยเลยเนาะ
ไทยเลยครับอันนี้คือลั่นวาจาพวกเฮาได้ลั่นวาจาไว้แล้วครับผมพี่น้องนะครับเฮาก็เลยต้องโอ้ เนี่ย นี่
อุ้ย
ตรงนี้ง่ายที่สุดในโลกเนี่ย
อุ้ย
ง่ายที่สุดในโลก
ก็เป็นอะไร
ง่ายที่สุดในโลกของสร้างเลย
ก็มีสร้างสอบเลย
เอ้า สอง
บ่ได้ออกแบบยากสร้างสอบเพิ่นว่า
เพื่อน เอียงก่อนอีคิวซัง
เออกิ๊ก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 
อีคิวซัง
เณรน้อยเจ้าปัญญาบ่
R E ขี้แก่เด้อ
สุกี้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  เอ้าคือแต่
เอาไว้ยังสี่ละส่งแค่นี้ละ
โอ้คือเลยเนาะ
โอ้ แจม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 เมื่อกี้ โอ้สุดยอดครับผม ครับ นี่พี่น้องครับผมฮะส่งง่ายๆเลยนะครับผมตอนนี้แม็กกี้คิดอะไรไม่ออกคือโกนอย่างเดียวครับผม
เอาเรื่องไปซ้ำนี่
โกนเอ้ยโกนโกนเน่ายังนา
นอนบ่ทันได้หลับสิไปโกนจั่งใด
โอ้แม่นบ่ นี่แหละครับพี่น้องนะครับสำหรับ
โอ้ที่แต่ละครับอาจารย์
ทุกท่านนะครับ ผมว่าที่ว่าเห็นว่านะครับบ่ได้เว้าแต่ปากนะครับเฮ็ดอีหลีเลยนะครับ พี่น้องนะครับ ขนาดแต่ผมก็ยังผมสั่นแล้วครับ ตอนนี้
ข้อยอยากโกนฮอดหนวดพู้นนะเดี๋ยวนี้
<laughs> เดี๋ยวโกนให้เดี๋ยวเราโกนให้เดี๋ยวไอ้แล้วโกนให้
แต่ว่าคิ้วนี่สิเอาไว้อยู่คิ้วนี่
โกนคิ้วน้ำแล้วเนาะสิได้เป็นอีคิวสั่งเนาะ
อันเมื่อกี้คือให้
เนี่ย
อยากโกนฮอดหนวดแหล้ว
สุดยอดครับผม นะครับ นี่คือนะครับ การลั่นวาจาของเอ้าสองคนกับแม็กกี้ <laughs> จวดจาดแล้วแม็กกี้เนาะ
ความรู้สึกเจ้าของคือจั่งสิเป็นเด็กน้อยนี่แหม
กระเด็กขึ้นแล้วเนาะ
ลูบหัวเจ้าของเล่นเบิดมือครับ
<laughs> อีกอย่างน้อยเดี๋ยวเล่นดนตรีไปเล่นไปเล่นมารูปเจ้าหัวเจ้าของเนอะ
คนเลี้ยงช้างคือว่าออกมาด้วยกันเลย
โอ้ยเอาออกเว้นบ่ได้ครับ
อยู่ใกล้ไฟบ่ได้แล้วข้อยว่า
เป็นยังล่ะ
ผู้อื่นเขาสิเห็นลำบาก
ดวงอาทิตย์ดวงที่สอง ต้องสี่ได้เลยเนาะ
บัดนี้
เช็คไปเป็นเช็คเช็คเช็คพับไว้ดีๆแล้วก็เช็ค
แฮ่งไปนั่งคู่กับ แฮ่งไปนั่งคู่กับอาจารย์ทินบัดนี้
เช็คตอนจบ
ไปนั่งคู่กับอาจารย์ทินนี่จักไผเป็นไผล่ะบัดนี้
โอ้
คิวสั่ง
แน่นอนเลยอีคิวสั่ง
มึงได้กระจกไม่เว้น
<laughs> นี่สุดยอดเลยนะครับผมพี่น้องนะครับ
มองไปไกล
และนี่คือนะครับผมเขาเรียกว่าตามสัญญานะครับที่เราได้ให้ไว้นะครับ ว่าจะทำเราก็ต้องทำด้วยครับพี่น้องนะครับ อันนี้คือเป็น
ข้อยโกนนี่โกนได้อยู่แต่ว่าอย่าให้ข้อยคือซุปเปอร์เน่งเด็ดขาด
<laughs> การสัญญาคือเป็นการสัญญากับองค์กรมันบอกเมื่อกี้
แม่นแล้ว
นี่ทำเพื่อองค์กรนะครับผม นะครับ ว่าคนชมไลฟ์สดหมื่นแตกนะครับ เราจะตัดผมแล้วก็โกนหัว อันนี้ก็ผ้าน้องมาโกนหัวนะครับพี่น้อง นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับทุกคนนะครับ น้องนะครับผมมาสำหรับ
ต้องมีทางสอบ
คลิปนี้นะครับผมใครที่เห็นแล้วนะครับผมชมแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ช่องคนเลี้ยงช้างลำเพลิน Official ด้วยนะครับ พร้อมกับช่องของแม็กกี้นะครับ
ครับแม็กกี้ฟรีสไตล์ Official ครับผม
นี่แม็กกี้ฟรีสไตล์ Official นะครับฝากไว้ด้วยกันแล้วกันครับผมฝากไปอยู่ ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องอีกจัก2ช่องกันแล้วกันนะครับผมขอให้ทุกคนนะครับชมแบบความบันเทิงนะครับผมแล้วก็นะครับฝากติดตามนะครับทั้ง2ช่องเลยนะครับผมมาที่ได้บอกไปนะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยกันแล้วกันครับผมว่าสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับเจอกันในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับจุงครับบ๊ายบาย